และกีฬาได้ มา นะครับ นั้นเมื่อ การฉีดวัคซีนไปได้ ก็ ช่วยกันนะครับในการ ยา นะครับ อันนี้อันนี้ก็คือ background ที่ที่ของธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับสมาคมโรงแรมสมาคมการท่องเที่ยวสมาคมแหล่งท่องเที่ยว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายนริศ นิรามัยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานการประชุมร่วมกับเมืองพัทยา องค์กรภาคธุรกิจการท่องเที่ยว สำนักงานสาธารณสุข และตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่อำเภอบางละมุง และอำเภอสัตหีบ หลังได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ให้จัดการประชุมด่วน เพื่อหารือแนวทางการสำรวจจำนวนประชากรในสองพื้นที่หลัก เพื่อรวบรวมนำเสนอต่อกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และรัฐบาลในการขอจัดสรรวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า มาฉีดให้กับประชาชน และบุคลากรทางการท่องเที่ยว เพื่อรองรับการเปิดประเทศ ที่ภาครัฐหวังจะเป็นกลไกสำคัญ ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาท่องเที่ยวยังจังหวัดชลบุรี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวได้ในเร็ววันนี้ โดยมีเมืองพัทยาเป็นหนึ่งในห้าเป้าหมายหลักของภาครัฐ ตามแผนและนโยบายดังกล่าวนายนริศ นิรามัยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวว่า ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้เดินทางมาประชุมร่วมกับเมืองพัทยา และภาคธุรกิจการท่องเที่ยว เพื่อหารือรับฟังสภาพปัญหา และชี้แจงแนวนโยบายของภาครัฐ ในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ซึ่งขณะนี้มีแผนในการเตรียมเปิดประเทศ เพื่อรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวหลังสถานการณ์เชื้อโควิด สิบเก้า ส่งสัญญาณดีขึ้นตามลำดับ โดยประเด็นสำคัญคือรัฐจะต้องจัดสรรวัคซีน เพื่อฉีดให้กับประชาชนและบุคลากรทางการท่องเที่ยว ในพื้นที่ ห้า เมืองท่องเที่ยวหลักของประเทศ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี เพื่อฉีดวัคซีนให้ครบตามสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว ดังนั้นประเด็นสำคัญที่มีการจัดประชุมครั้งนี้ เนื่องด้วยทางผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ได้กำชับสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งเมืองพัทยา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เชื่อมโยง และอำเภอสัตหีบ เร่งดำเนินการทำการสำรวจประชากรในพื้นที่อย่างเร่งด่วน ก่อนจะนำเสนอไปยังกระทรวง และจะเสนอต่อไปยังรัฐบาล เพื่อจัดสรรวัคซีนตามสัดส่วนที่ต้องการและถูกต้องมาฉีดให้กับประชากรและบุคลากรทางการท่องเที่ยว ทั้งนี้สาระสำคัญที่หน่วยงานต่างๆ รวมถึงผู้ประกอบการและองค์กรภาคส่วนต่างๆ และสำนักงานประกันสังคมต้องเร่งดำเนินการสำรวจประชากรในพื้นที่ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม จำพวก ได้แก่ หนึ่ง ประชากรตามทะเบียนราษฎร์ สอง คนไทยหรือแรงงานที่อยู่นอกเขตจังหวัดชลบุรี แต่ประกอบอาชีพในสถานประกอบการใน สอง พื้นที่ และ สาม ชาวต่างชาติ หรือแรงงานต่างด้าว ทั้งในส่วนที่ได้รับใบอนุญาต และขึ้นทะเบียนกับกระทรวงแรงงาน ที่เข้ามาประกอบอาชีพใน สอง พื้นที่หลัก โดยเสนอให้เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน เจ็ด วัน เพื่อนำเสนอต่อกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และภาครัฐในการจัดสรรวัคซีนต่อไป นายนริศกล่าวต่อไปว่า จากการคาดการณ์จำนวนประชากรทั้ง สาม รูปแบบ คาดว่าจะต้องมีการขอจัดสรรวัคซีนกว่า หนึ่ง ล้านโดส เพื่อนำมาฉีดให้กับประชากรและแรงงานให้ครบคนละ สอง โดส ในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่การดำเนินการดังกล่าว คาดว่าต้องใช้ระยะเวลาในการฉีดวัคซีนเป็นเวลาพอสมควร เนื่องจากบุคลากรทางการแพทย์มีจำนวนจำกัด และคงจะสามารถฉีดวัคซีนได้วันละไม่กี่พันคน ซึ่งกรณีนี้ในส่วนของภาคธุรกิจระบุว่าเป็นกรณีที่น่าวิตก ด้วยหากมีการดำเนินการไม่แล้วเสร็จก่อนเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงเปิดฤดูการท่องเที่ยว ก็อาจทำให้ทัวร์โอเปอเรเตอร์และกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ ย้ายฐานการเดินทางไปยังภูมิภาคอื่นๆ ที่มีความพร้อมมากกว่า เนื่องจากการจับจองที่พัก แหล่งท่องเที่ยว และการกำหนดเส้นทางการบินนั้น ต้องดำเนินการล่วงหน้าไม่น้อยกว่า หนึ่ง เดือน ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนการบริหารจัดการ และหารูปแบบวิธีการปฏิบัติที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพต่อไป